สวัสดีครับ โอเค วันนี้เราจะมาล่าสัตว์กันต่อ โดยใช้หน้าไม้ประดิษฐ์ ในการล่า เราได้ยินเสียงแพะแล้ว เดี๋ยวจะมาดูกันว่าแพะอยู่ไหน นี่เจอรอยแล้ว โอเค N E N E ขึ้นนู้นไป เราใช้แค่หน้าไม้ประดิษฐ์แต่ลูก เราใช้ดีอยู่ เป็นยังไงบ้างครับ เอาไปลองทำกันดู ได้ไหม ได้หรือเปล่า ลองฟังเสียงสัตว์ น่าจะได้นะ คงไม่ยากเกินไป หรืออาจจะยาก แรกๆผมก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันแหละ โอเค เสียงอยู่ทางซ้าย ตอนนี้เราต้องระวังซอมบี้ด้วยนะ เสียงอยู่ทางซ้าย แต่หายไปแล้ว อ๋อ ยังอยู่ ข้างหน้านี่แหละ นี่ไง แล้วแพะเข้าไปได้ยังไง เนี่ย เข้าไปได้ยังไง N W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  นู่นไปนู่นแล้ว โอเค เข้าป่าแน่ๆ ไม่ต้องสืบ นั่นน่ะ โอเค เสียงมาทางขวา แต่เราไป NW อยู่ แต่เสียงมาทางขวา เราก็ไปทางขวา พอเราใกล้จุดที่จะได้ยินเสียงรอยเท้าเราจะได้ยินเสียง แต่ตอนนี้เราต้องระวังซอมบี้ด้วยนะ เพราะ ผมไม่ได้ใส่ชุดกันซอมบี้แล้ว เสียงหายไปแล้ว โมแต่โมหาไม่เจอเลยทีนี้ เมื่อกี้มัน NW ใช่ไหม โอเค NW ต่อ เรียบร้อย เสียงหายไปแล้ว วิ่งหาใหม่ วิ่งหาเสียงใหม่อีกรอบนึง เจอ อยู่ทางนี้ ไปทางนี้แล้ว อยู่แถวนี้แหละ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็หาแถวๆนี้เลย ผมไม่เจอ เอาหาไม่เจอซะงั้น ก็เสียงมาทางนี้ไม่ใช่ทาง โอเคกลับไปที่เดิม เราเลยมาแล้ว ในบ้านนี้ละมั้ง เนี่ยแล้วนายเข้ามาได้ยังไง นี่เสียงชัดเลย โอเค A N W N W ต่อ N W โอเคไปโน่นต่อไป วิ่งเหยาะๆไปเดี๋ยววิ่งเร็วมากเดี๋ยวเสียงหาไม่เจอ ค่อยๆไป N W นะ แล้วดูก็ นี่เสียงไปทางซ้าย แล้วกระเป๋าอย่างเต็ม กด โฟกัสไปเลยค้างไว้เดี๋ยวก็ได้เห็น เงียบกริบ อยู่นี้ เดินมาแล้ว นี่โอเค นี่ตามกองอุนจิไป NW ต่อ ขออีกทีนึง NW ต่อโอเคไป เรื่อยๆ อยู่หน้าเราเลยอยู่หน้าอยู่หน้า นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่หลอน เจอเสียง นี่ เสียงอยู่นี่ นี่ไงเจอแล้ว N R โอเคเจอแล้วมา ต่อไปเป็นการใช้หน้าไม้ หน้าไม้ประดิษฐ์ เรียกว่าอะไรนะ crossbow อ่ะ crossbow แบบประดิษฐ์นะครับ ในการล่ากวางรอบนี้ให้ล่าแพะล่าแพะ เราต้องเข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ หาตัวให้เจอก่อน เจอแล้วเจอแล้วโอเค ไม่ใช่หมอบ ย่องไป ย่องไปค่อยๆย่องไป อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เห็นแล้ว การหายใจ ไประวังลมยิง เรียบร้อยครับโอเค เข้าหัวหนึ่งนัด สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อ๋อเดินท่าดูท่า เย้ หน้าไม้หนึ่งนัดเรียบร้อยโอ้ยเข้าปาก เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ไม่โดนถ้าโดนหัวอาจจะทีเดียวอ่ะแต่ที่โดนปากก็ยังทีเดียวเหมือนกัน ดูนะอันนี้ใช้ลูกดอกคาร์บอนนะ แล้วก็หน้าไม้เป็นหน้าไม้ประดิษฐ์ เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงติชมกันได้นะครับเอาไปลองฝึกกันดูแนะนำก็ได้เสมอนะครับมีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้ชอบไม่ชอบยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายเยิบเยิบ